สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับแม่ค้าเช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นฤกษ์ดีของลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ ได้ฤกษ์มารับรถนะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ อืม เดี๋ยวลูกค้ามาฟังสเปคเครื่องคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ คันนี้เป็นตัวมิตซูฟูโซ่หัวปลาดุก ซี เอ็ม ห้าสิบ สองร้อยสิบแรงค่ะ เป็นหัวลากคันสีนอกนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นสีเขียวมิ้นท์หรือเขียวมรกตนั่นเองนะคะแม่ค้าก็เลือกเลือกสีไม่ถูกเนาะ อืม จะเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ พอดีแม่ค้าปิดแมสอาจจะหายใจแบบถี่ๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยเนาะสเปคกระบะนะคะ คันนี้จะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบห้ารวมฝาท้ายความกว้างสองเมตรสิบสอง เสาสูงแปดสิบห้าระแนงสองไม้ค่ะ มาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ เราใส่ราวกันหมาเหล็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางใหม่หกเส้น เราใส่ยางใหม่หกเส้นให้ทุกคัน แล้วก็แบตใหม่สองลูกนะคะ เราใส่มือจับให้ลูกค้าด้วยเนาะ มือจับเหล็กอ่ามาชมภายในค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า อืม สวยๆเลยนะคะ มาดูบานประตูกันนะคะ ยังใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะคันนี้ รุ่นนี้ ซี เอ็ม ห้าสิบ นะคะ ซี เอ็ม ห้าสิบ ยังเหลืออีกหนึ่งคันเป็นสีน้ำเงินแก้ว ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ เจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็สามารถมาชมตัวได้ที่สอการช่างเนาะ มาดูรอบๆคันกันค่ะลูกค้า อ่า เกี่ยวกับพวกของเหลวเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองเกียร์อะไรเงี้ยให้เรา ถ่ายให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเอ่อกังวลเลยว่าเออ จะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะคะ ตรงนี้ทางอู่จัดการให้เบ็ดเสร็จนะคะ นี่ค่ะ มาดูฝั่งด้านนี้นะคะ ท่อจะเป็นท่อ S ออกกลางปลายไทเทจ้า เราดามเหล็กคัสซีให้หนึ่งเส้นเนาะ แล้วก็แหนบเราเสริมให้พร้อมแบกขาหน้าหลังเลย นะคะชุดกระบอกดำคันนี้จะอยู่ที่สี่ตันค่ะ เบสิกมาตรฐานเบสิก ขึ้นพื้นเลย นะคะ มองหาอยู่นะคะ สนใจรถไว้ใช้งานก็แม่ค้ามีให้เลือกชมหลายรุ่นหลายคันเลยนะคะ นี่เลยนะลูกค้านะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ มาดูตัวได้หรือว่าจะทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหัวราคาซีจะมีแค่ไม่กี่คันนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยเนาะอาจจะ ยังไม่มีรถเอ่อเข้ามานะคะ ยังไม่ได้สต็อกรถเข้ามาเนาะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ นี่ค่ะ ป้ายสระบุรีจ้ะ ชุดไฟ แอล อี ดี เลดรอบคันค่ะ สวยมากลูกค้า ลูกค้านะคะออกสดนะคะไฟแนนซ์ธกสสามารถปรึกษาสอบถามฟรีจ้ะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เปิดไม่ได้ ขออภัยขออภัยเปิดไม่ได้ ช่องทางการติดตามของทางอู่สอการช่างนะคะ ก็จะเป็นเพจทั้งสองอ่า เพจเลยนะคะ อู่สอการช่างตรงตัว แล้วก็เพจอู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนช่องทาง TikTok ก็จะเป็น เอ เอ็ม underscore เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ หรืออู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีนั่นเองนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ก็จะเป็นอู่สอการช่างสองนะคะ อู่สอการช่างสอง ค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า นะคะ เรารับประกันดูแลหลังการขายให้ลูกค้า สาม เดือนด้วยกัน ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับทางรถ เอ่อ เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ เกียร์เฟืองอะไรเงี้ย ลูกค้าสามารถนำมาเคลมที่อู่สอการช่างได้เลย หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถ นำมาเคลมที่อู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถซ่อมใกล้บ้านลูกค้าเลย แล้วก็ ส่งบิลมา เดี๋ยวทางเราเคลียร์ให้นะคะ มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็มาชมตัวได้เลยนะคะ นี่เหมือนกับลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่สอบถามมาทางเพจนะคะ แล้วก็มาดูตัวจริง แล้วก็ปิดจองปิดมัดจำ วันนี้ได้ฤกษ์มารับตัวแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะลูกค้า วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ หกห้า นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ ไว้ใจนะคะ ออกรถกับทางอู่สอการช่าง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า น้อย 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 น้อยมากนะคะ ที่แบบว่าออนไลน์นะคะ ที่แบบปิดจบนะคะ นานๆทีลูกค้าส่วนมากหน้าร้านนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าร้าน แล้วก็ออนไลน์ก็มีบ้างประปราย แต่ลูกค้าท่านนี้ เอ่อ ทักมาสอบถามก่อนนะคะ เอ่อ ดูตัว สองคันเลยทั้งน้ำเงินแก้วแล้วก็คันเขียวมิ้นท์นี่แหละ แล้วก็มาดูตัวจริงปิดจบนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ขอให้ลูกค้ารับรถไปแล้วเฮงๆมันหมาร่ำรวยเงินทองนะคะ รับทรัพย์โกยทรัพย์รัวๆเลยนะคะ คันนี้เจ้าคันนี้นะคะฟังสเปคกันอีกรอบเนาะ มิตซูฟูโซ่หัวปลาดุก ซี เอ็ม ห้าศูนย์ สองร้อยสิบแรงคอมเร็วเทอร์โบหัวลากคันสีนอกจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าได้ฤกษ์แล้วก็รับรถไปค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมอีกครั้งนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ ขอให้ลูกค้าเฮงๆมันหมาร่ำรวยเงินทองนะคะ ออกไปแล้วร่ำรวยเงินทองจ้า โอ้ลมแรงมากเลยลูกค้า ร่ำรวยเงินทองค่ะลูกค้า